โอ้โห แหม
โอ้ยเหนื่อย
ทุกคนรักเก่งครับ
เมื่อกี้นี่ลุ้นมากเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันเมโลดี้มันจะไปทางไหนวะเนี่ย
ผมก็ลุ้นเหมือนกัน
ครับ
แต่กี้เปลี่ยนคีย์ด้วยป่ะนี่
ไม่เปลี่ยนครับ
เราไม่ได้เปลี่ยนเหรอฮะเนี่ย
ครับ
ไม่แต่มันต้องจูนดาว
จะเปลี่ยนเนื้อครับแกอะไรเปลี่ยนเนื้อครับ คีย์ไม่มีเปลี่ยนครับ
คือวันนี้ตื่นเช้ามาคือครูปอยบอกหลายวันแล้วแหละให้ไปฟังเธอยังมาแต่ว่า
เออ
ครับเธอยังไม่ได้ฟังครับ
เธอยังไม่ได้ฟังฮะ
เธอก็ยังอะเธอก็ยังไง
ช่ วง อาทิตย์นี้ติดภารกิจเยอะงานเยอะ
เข้าใจเข้าใจครับ
เออ
ไม่แล้วเราก็มาฟังเมื่อเช้าก่อนไปฟิตเนสใช่ไหมที่แกรมมี่ปั๊บฟังโอ้โห
ครับ ครับ
พอฟิตเนสปุ๊บก็หล่นเลย
ฟัง ฟังปุ๊บวิ่งปั๊บ
เฮ้ยความหมายดีมากเลยไม่คือเราฟังในรถไงแล้วเราก็จับได้เยอะเฮ้ยแต่ความหมายดีมากฟังแล้วแบบ
อืม
ครับ
จะร้องไห้คือขอดราม่านิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
<coughs> คือว่าเนี่ย ผมก็เป็นเดอะสตาร์หนึ่งในเดอะสตาร์6ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เดอะสตาร์7มาแล้ว
อืม
ครับ
ก็คือพอผมฟังเพลงนี้เนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่ผมคิดไปว่าแบบคือ
อืม
ครับ
เนื้อเพลงอะพี่ดูดิ เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
นี
อ่า
่
แล้วเธอเนี่ยยังจำเรื่องราวของ
คนลุกเลยผมคนลุกเลยนะ
พวกเราเนี่ย
ได้ไหม
ในวันวานได้หรือเปล่า
ใช่
แล้วแฟนคลับทุกคนเนี่ย
ครับ
เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวหรือเปล่ายังรักฉันคนเดียวหรือเปล่า
อ่า ใช่
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเธอยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
แบบช่วยบอกให้ผมรู้ทีด้วย
อ๋อ
อือหือตบมือตบมือตบมือ
ผมฟังไปแล้วผมจะร้องไห้อ่ะ แบบ
เหมือนแบบพอมีเดอะสตาร์ใหม่มาพวกเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
ปอยรู้สึก ขนลุกจริงๆนะ
ใช่คือผมไม่ค่อยคือเวลาผมฟังเพลงรักเนี่ยความจริงคือ ผมจะไม่ค่อยอินนะปกติที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยแต่ว่าแบบเดี๋ยวนี้พอฟังเพลงนี่แหละว่า
อืม
พอเหมือนว่าเหมือนแฟนคลับทุกคนน่ะ มาเป็นแฟนของเราไง
อืมแล้วเขาให้ความรักกับเราใช่ค่ะ
คือเขาตอนเนี้ยคือทุกคนเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว
อือฮึ อืม
อือหือ
แล้วพอเหมือนกับ พอเขาจะมีคนใหม่อย่างเงี้ย แล้วแบบ
เขายังจะรักเราไหมอ่ะเขาจะรักเหมือนเดิมไหมอ่ะเขาจะ
เขายังจะรักเราอยู่หรือเปล่า
อืม
คิดถึงเราเหมือนเดิมไหมอ่ะ
คุณอินมากนะครับ
มันจะมันเหมือนเดิมไหมไงแล้วแบบภาพเดิมๆภาพแบบรูปถ่ายใบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมนึกถึงแบบเวลาแฟนคลับแบบมาถ่ายรูปกับเราอะไรเงี้ยเขาเนี่ยยังจะหยิบรูปพวกนั้นน่ะกลับขึ้นมาดูหรือเปล่า
อืม
อื
เมื่อเขามีคนใหม่แล้ว
ม
ครูปอยเชื่อว่าเขายังรัก เดอะสตาร์6เหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
ก็รักเด็กๆปี6เหมือนเดิมแน่นอน
โอ้ยจะร้องไห้ละ
อืม เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นค่ะว่าตอนนี้ที่คุยกันอยู่ในทวิตก็
ครับ
ทุกคนก็จะพูดอย่างนี้ว่าคิดถึง TheStar 6มากนะคะ
ยังไงก็ยังอยากให้เชียร์เดอะสตาร์6ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับปีหน้าแกก็ลงแข่งใหม่ไป
ผม หาเขาหาเลิกให้ผมก็เป็นเซนอยู่ลงแข่งใหม่ใหญ่เราเนี่ย
เอ้ายังรักกันอยู่หรือเปล่าไง
เออ
ดูสิ
เศร้า
ไปลงใหม่จะมีคนเชียร์ไหม
ถ้าผมไม่เขียนโปรไฟล์
เออ
ไม่แต่แหม เรากำลังดราม่าอยู่มาให้เรามาตลกตอนนี้เนี่ยเราตลกไม่ออกเนี่ย
เฮ้ยมันก็อย่างนี้แหละพลิกบ้างอะไรบ้างคนโลกนะโลกมันก็ต้องพลิกกลับไปกลับมาบ้างอะเก่ง
ใช่เฮ้ยแบบมันได้ความรู้สึกเลยจริงๆเหมือนกับว่าแบบเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เหมือนเขากำลังมีกิ๊กอะ
เฮ้ยก็
อ่าฮะ
เหมือนแฟนคลับเราอะ
แฟนคลับแฟนคลับ
อ่าฮะ
เขากำลังมีกิ๊กไง
ครับ
กำลังแบบปันใจไงมีเด็ก
โอ้ยป่านนี้ที่บ้านเนี่ยเขากรี๊ดกันสลบแล้วว่าเก่ง
ยักษ์
หนุ่มๆใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่หรอกพี่เก่งเราจะไม่มีวันที่พี่เก่งเลยเราจะรักเก่งคนเดียวจะทำงานแต่ปีเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ภาคกลางเงี้ย ภาคกลางเงี้ย
เอาครูปอยไปเก็บสิครับเป็นอะไร
ผมก็เลยจะดราม่าอยู่
<laughs> ยังดราม่า
นี่ก็แหม แบบภาคกลางเงี้ยได้ดูไหมน้ำตาท่วมจอเลยโอ้โหคนสงสารกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ครับ อื ม
เออ
ครับ
เมื่อก่อนไม่ได้เล่นอย่างนี้มั่งเหรอไอ้ดราม่าอย่างเงี้ย
ผมอยู่ในเดอะสตาร์นะไม่มีเลย
อ่า <laughs> ได้ข่าวว่าตัวจี๊ดเลยอ่ะ
เออเป็นตัวจี๊ดเลย
ไม่มีเลยไม่มีดราม่าเลยจนปีนี้นะครับ
เออ
ครับ
อืม
จะลงสมัครใหม่ครับ
เขา ไม่ทันแหละ เขาเนี่ย ปกติเดอะสตาร์เนี่ยเขาเข้าไปก็คือให้เข้าไปตรงๆเลยนึกไหม
อืม
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่คนเขาก็เคยดูมาเขาก็จะรู้แหละว่าแบบมันเป็นยังไงปั๊บเนี่ยปีนี้
อืม
<laughs> มีพี่ head ที่เขาดูในเรื่องนี้คนหนึ่งเขาบอกว่า
เออ่า
เฮ้ยปีเนี้ยพี่ว่าเราต้อง brief น้องๆก่อนเข้าบ้านแล้วอะทำไมอะพี่
อืม
เดี๋ยวแม่งหลุดมาเป็นแบบไอ้เก่ง โอ้โห
เออผมชอบนะ
แต่เราชอบนะอย่างงี้มันห้าวห้าวเป้งดี
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
โอ้คือพี่แฟงเขามาทำไมอ่ะลิศเขามาทำไมวันเนี้ยวันอังคารเขามาทำไมอ่ะ
อ่า
อ๋อพี่เขาจะมาบอกคะแนนกลางสัปดาห์ครับฮะเขามีคะแนนกลางสัปดาห์กันด้วยเหรอริศฮะ อ๋อเขามีครับพี่เขาจะมาบอกคะแนนกลางสัปดาห์เพื่อให้พวกเราเนี่ยเป็นการกระตุ้นกำลังขวัญและกำลังใจเพื่อ
เออ
ครับ
ที่เราจะได้ทำงานต่อไปให้ถึงวันเสาร์นี้
แล้วได้ผลไหม
โอ้ยฟังมาแล้วหน่อยเลย
เออ
เป็นขวัญและกำลังใจ
ว่าไง
<laughs> ของคนอื่น
ของคนอื่น นี่ผมจะร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้ใจเย็นอย่านะอย่ามาก
อ่ะเดี๋ยว
สิวก็ปวด
เดี๋ยวเบรกฟังเพลงกันไหมถึงยังไงยังไงแล้วบ้างเนี่ย
ดีครับเราให้คุณผู้ฟังเนี่ยที่เขาอยากจะฟังเพลง
เออ ไป ครับไปฟังอะไรดีๆบ้าง
เรื่องจากที่ฟัง
ได้แล้วเดี๋ยว
นรกมาเมื่อกี้เนี่ย
ที่เป็น
เออ
เพลงจริงๆครับผม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันกับพวกเราสามคนเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วฉันจะช่วยอะไร จะช่วยยังไงหรือเธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอเธอเลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจำเป็นเมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา เธอจะหวังให้คนอย่างฉันช่วยเธอยังไง อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์ เห็นฉันว่ามีตัวตนเมื่อไม่มีคนข้างกาย เห็นฉันเป็นตัวอะไรที่มีให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดพร่ำบรรยายความคิดที่เธอมีต่อเขา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน อยู่ฟังทำไม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์ อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อนอาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่กันง่ายปากการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะปะดาดาลาลา ลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าจะเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปาปาดาดา ปาปาปาดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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  พาเธอไปดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป ดูสิประดาวทะเลปูแมงมุมก็ที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเกี่ยวมันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำพุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาชาชาชาดาดา ดาดา ชาชาชาดาดาชาชาชาดาดาชาชาดาดา ลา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 ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป
จบลงไปแล้วครับสำหรับเพลงนี้นะครับนักประดาน้ำจากเทราคอตตา
เซราคอตาเย้
แหมพูดกับฟังนะเมื่อกี้เนี่ยสุมหัวกันทางไกล
เอาละ
แหม
ซ้อมไง
เนียนเนียนเนียนเชีย
ว่าเก่งบอกว่าเรื่องในเทศกาลแห่งความรักอยากจะร้องเพลงนี้ให้คุณผู้ฟังฟัง
ครับผมแล้วเราก็เพิ่งจะซ้อมกันไประหว่างเพลงเคราคอตาเมื่อกี้
ครับ
แล้วมันจะเป็นอย่างเมื่อกี้เปล่าอ่ะเตี้ย
เพราะว่าอายไงอายเมื่อกี้อะไรนะ
<laughs>
เธอยังดื้อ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  อายมากเลย
คือเราอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยสัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นกันเอง
ดูเป็น
เป็นจริง
นะฮะเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นพวกพ้องแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยกันเหมือน
เป็นจริงเป็น
ใช่
นั่งกินน้ำส้ม
ใช่ค่ะ
กินตับตับ
อ่าตับ
กินตับอะไรอีกอะโอ้โห
ตับตับหมด
เหมือนเรานั่งกินน้ำส้มกินโค้กสไปซ์กันอยู่ริมชายหาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า บาร์บีคิวบาร์บีคิวเลยว่าไ
ครับ
แบบคนก็เปิดอาม่าฟังที่บ้านก็นึกว่าแบบมีเด็กที่ไหน
ป
<laughs> มานั่งเมาอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
ร้องเพลงไม่ว่ากัน
ให้บรรยากาศสบายๆเพราะพวกคุณจะไม่สามารถหาบรรยากาศแบบนี้ได้จากคลิปวิทยุที่ไหนอีกแล้ว
ถูกต้อง
ถั่วต้ม ผมเกลียดถั่วต้มมากเลยครับ เดี๋ยวเอาเพลงนี้ให้ครูปอยก่อน
เฮ้ยไอ้นี่มันลบหลู่เนี่ยลบหลู่เลยเนี่ย
โอ้โห
ให้ถั่วต้ม มีการทำร้ายร่างกายกันที่ห้องส่งเอาละเพลงนี้
โอเค
ครับผม
ร้องได้ใช่ไหมครับ
คิดว่าน่าจะได้
ขอให้โชคดีนะ
จากที่เราซ้อมกันเมื่อกี้นี้นะฮะ
เมื่อกี้ร้องเร็วเอาช้าๆนะ
อันนี้ครูปอยไม่เกี่ยวนะนี่ครูปอยไม่เกี่ยว
ใช่
เก่งเลือกเอง
แล้วนี่เราต้องขึ้นตรงไหนเนี่ย
อ่ะหยุดบอ
ขึ้นเลยเหรอ
เดี๋ยว พยักหน้าแล้วให้ขึ้น